ล่าสุด อาศรมฤาษีเณรธาตุพระพุทธคุณ ตำบลโพแตง อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นักธุรกิจหนุ่มได้เป็นแสน สวัสดีครับ สมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป รบกวนเมตตากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ หนูจะนำเรื่องราวของอาศรมฤาษีเณรธาตุพระพุทธคุณมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอล่าสุดเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะ เพราะว่าหนูจะนำเรื่องราวของนักธุรกิจหนุ่มนะฮะ ซึ่งมาที่นี่ 3 ครั้งนะฮะ และก็ได้โชคกลับไปนะฮะ ถูกเป็นแสนนะฮะ เมื่อได้โชคกลับไปแล้วนะฮะ นักธุรกิจหนุ่มท่านนี้นะฮะ ก็ได้นำประทัด 10,000 นัดมาแก้บนที่อาศรมนะครับ เจ้าสัวเฮงนะครับธาตุพระพุทธคุณนะครับ แห่งนี้เพื่อเป็นการแก้บนตามที่บนไว้แล้วได้ตามที่บนนะครับท่านผู้ชมครับ หนูก็เลยหยิบเรื่องราวนี้และหางประทัดมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกท่านนะครับ เผื่อจะมีโชคมีลาภนะครับ ร่วมกันไม่แน่นะครับ ท่านอาจจะได้โชคจากหางประทัดจากคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะฮะ เพราะว่าดวงนะฮะก็ขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันนะครับ ช่วงเราดวงดีนะฮะ เราก็จะมีโชคนะฮะก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิตนะฮะท่านผู้ชม อย่างไรก็ตามนะฮะเรื่องราวนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ เรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อนะครับ มา 3 ครั้งนะครับ แต่ก็มีโชคติดๆกัน 3 ครั้งเลยทีเดียวนะฮะสำหรับหางประทัดพี่ผู้ชายท่านนี้นะฮะจุดออกมาแล้วนะฮะที่มองเห็นก็คือ 975 นะฮะแล้วก็ 42 นะครับ แล้วก็จับสลักเป็น 579 นะครับ แล้วก็ 24 นะฮะท่านผู้ชมสำหรับนะฮะขันน้ำมนต์นะครับ ต้องรอกันไปก่อนนะครับ ว่าจะมีการลงอ่างหรือไม่นะฮะถ้าลงอ่างทันทีนะครับ หนูหยิบเรื่องราวนี้มาลงให้ทุกท่านได้รับชมรับทราบกันเลยนะฮะเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดี